ไหนลองเดาว่าคุณครูพูดเรื่องจริงหรือโกหกเอ่ย ไหนใครว่าจริงยกมือขึ้น ไหนใครว่าโกหกเอ่ย ไหนใครว่าโกหกขอมือหน่อยครับไม่หลอกครูนะ คุณครูจะบอกว่าคุณครูพูดเรื่องจริงนะ อยากแชร์ว่าการเป็นคนดีเห็นอะไรเยอะแยะเลยลูกเราต้องเป็นคนดีจริงๆโดยจิตใจของเราอ่ะมาดูอันที่สองสิ่งหนึ่งที่คุณครูเห็นไม่รู้เป็นอะไร น้องๆเห็นอะไรหรือเปล่า เห็นวัดถล่ม เห็นอะไรอีกครับ เห็นผีฝั่งนี้คืออะไรลูก เหมือนเปาวุ้นจิ้นไหม ข้างล่างเหมือนอะไรเอ่ย เป็นสัตว์ประหลาด เอาแบบนี้ คุณครู ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่คุณครูเห็นคนแบบนี้ มาเลี้ยงข้าวคุณครู คนนี้เขามาเลี้ยงข้าวแล้วคุณครูก็มองว่าเทวดาเขาหน้าตาแบบนี้หรอ แล้วมันดำนะลูกหน้าตาเขาจะเป็นดำๆนะหน้าตาเขาจะเป็นสีดำแต่หน้าเขาเป็นแบบนี้เลยลูกแบบข้างบนน่ะ ใช่ใช่จ้ะ ข้างบนเลยแล้วเขาใส่ชุดขาวแบบเนี้ย